อัฐิโลมา พุกน้ำพุกเลือดผุงเดือดขึ้นมา อืออาภะธรรมานะมะนะอาอาโนโกนะอาอาโนโกโนอา นะอากะอังอาอุมิอะมิอามาอิสุตังอาสุนะพุทธังอาสุนะอา อาสังวิสุโล ปุระปุภาอานะอุปทายาอานะมะภะตา อันอยู่ประจำมาลึกลึกลึกลือถึงอยู่ชาวกามาทางองค์พระธรรมมาให้เลื่อนขึ้นมานะนำนะตื่นอย่าได้ไปอื่นนะโซโมโซ พุทโธเข้ามานะนำยะตา นะโทถอยขอให้พระสิทธิขอให้พระสิทธิขอให้พระสิทธิ เสียสิทธิ ชัยยะ เสียสิชัยยะ ยันอัครา ครูให้มา ปะสิทธิ เลยันกา มันคาคา ในบาลี มีสิทธิ มีชัยครูก็ให้ปะสิทธิ มี สามาสิทธิ หกสิบสี่อักษรมีตามตำรา ตั้งตามเป็นบาการตามมาโบราณว่า ทั้ง สี่อดด้วยใจ พระโมลีหัวใจมีทั้งสี่คำมาอิ สวะโค รู้จักรวาลยันพุทธคุณแล้วอัดด้วยหัวใจหัวใจนุ่นพระธรณีกันไว้ตามวิธีด้วยอำนาจอาคำรามยันขวาลันนาเรียกว่าพุทธทางบันดลอักษานีโย คอนยันสิบสี่แปดผูเมียละสิงคอนยันกาลาเว เทลงทับลงเรียกจับทับใจคนนะพุ่งพี่ก็ไม่ทนเทวาดลใจ ปอง พา นิยม ชมยกยองพี่ว่าพองพองใจทนพุ่งพี่ก็ไม่ทนเทวาดลใจ จนพานิยม ชมยกยองพี่ว่าพองพองใจชมพระ ยันพ จิมพี ยันพระจิมพี คือกำเนิดเกิดกามา ตั้งไว้เป็นประธานตามโบราณว่าทั้งที่ ด้วยใจพระมุนีหัวใจเมียทั้งที่คำอีทวารุอรุจักรวาลยันพุทธคุณแล้วอักด้วยหัวใจหัวใจโน้นพาธรณี กันไว้ตามวิธีโดยอำนาจอันคำลามยันกาลาเวกเล็กลงทับลงเรียกจับทับใจคนพุ่งเพียกำไม่ทนเทวดลใจปองพานิยมมาชมยกย่องพี่ว่าพองพอบใจชมยันพาจิมพี่ชนอุดมลาภทั้งห้ากร เงินทองเงินทองมีของดีดีมีมาทั่วรองรับยันพันช่วงตัว พระลามาพันพัวกำเนิดเกิดกามาซื้อกันมาปฐมกาลอาจารย์นะขบคำหลบตูนคำผู้ลูนเป่าพัดลม สร้างคำมาตามจำนงมาตามวิธีที่กูบอก อเอ อออุโอกเป็นองค์ธรรมปฏิทิเมตตาธรรมนำสำเร็จตามวาทีที่กูสั่ง ปฏิทิ นะกูจะปลุกว่ากูจะปลุกว่าพื้นคืนธรณีนะกูจะปลุกธรณีให้พระคงคานะกูจะปลุกพระคงคาให้พระพาย พระกูวาจาพระกฎมนกาด้วยพัสระอันกำเนิดคือตัวกู